สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาสอนทริคทริปเก็บเงินให้อยู่นะคะ ก็อันนี้ก็จะทำเป็นตารางไว้นะคะ อันนี้ก็ซื้อรถ Giorno คือมันอยากได้ เริ่มต้นที่ หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะคะ แล้วก็ทำเป็นตารางช่อง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ถึง ร้อย แล้ววันนี้เราก็มีเงินด้วยค่ะ มีเงินเราก็ถ้าเรามี จะเงินจำนวนเท่าไหร่เราก็ติ๊กถูกไปที่นั้นครั้งเดียว นะคะ นี่แต่เรามีเงิน ร้อย บาทค่ะ วันนี้ก็อันนี้ก็มาจากน้ำผักน้ำแรงที่ขายของได้นะคะ เสียงอาจจะแหบๆนิดหน่อยนะคะ โอเคมาค่ะ เราก็จะมาติ๊กในช่องแรกเลยนะคะ เป็นช่องนี้เลยนะคะ ติ๊กถูกนะคะ นี่ ว่าเราได้เงิน ร้อย บาทแล้ว แล้วก็จะเอาไปเก็บใส่กระปุกออมสินนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ และนี่ก็คือกระปุกใส่เงินของเรานั่นเองนะคะ นี่เราก็จะเอาใส่ มีเปิดปิด มีเปิดปิดด้วยนะทุกคน นี่นะคะ นี่ใส่ได้แล้ว ร้อย แล้วก็ค่อยๆเก็บตามกันไปนะคะ อะ แล้วมีอย่างหนึ่งมาแนะนำ ใครที่อยากหน้าขาวหน้าใส ให้ใช้ตัวนี้ทุกวัน อาบน้ำเสร็จ ใช้ค่ะ ก่อนนอน เอ้ย ไม่ไม่ไม่ก่อนนอนใช้เลยค่ะ ทาให้ทั่วหน้า ตอนเช้าอาบน้ำเสร็จทาเลยค่ะ ทาให้ทั่วหน้าแล้วหน้าเราจะกระจ่างใสนะคะทุกคน แนะนำเป็นกลูลาริโอกลูตามิน whitening cream นะคะ ขายใน ซี เจ ทุกสาขากระปุกละ หกสิบเก้า บาท ได้เต็มเลย ได้เต็มกระปุกเลยนะทุกคน แต่ว่ารอยหนูใช้เหลือแค่นี้เอง อย่าลืมไปกดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย